ปริศนาธรรมการเมืองเรื่องหุ้น ITV ข้อที่เจ็ดเมื่อเจ้ามรดกตายหุ้นของเจ้ามรดกย่อมตกเป็นของทายาททันที และเหตุใดนายพิธาผู้จัดการมรดกจึงโอนที่ดินมรดกปราณบุรี สิบสี่ ไร่ ให้ตนเองได้ตั้งแต่ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อ้างยังไม่โอนหุ้น ITV หนึ่งตามคำพิพากษาศาลฎีกาที่ สามร้อยสิบทับสองพันห้าร้อยสิบ ที่ประชุมใหญ่ และคำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบเก้าทับสองพันห้าร้อยหก ชัดเจนตรงกันว่า เจ้าของมรดกมีหุ้นอยู่ในบริษัทเมื่อเจ้ามรดกตาย หุ้นของเจ้ามรดกย่อมตกมาเป็นของทายาททันทีตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า และมาตรา หนึ่งพันหกร้อย ทายาทย่อมได้สิทธิในทรัพย์มรดกตั้งแต่เจ้ามรดกตาย แม้จะยังไม่ได้จดทะเบียนสิทธินั้นตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ก็ตาม ดังนั้น กรณีหุ้น ITV สี่หมื่นสองพัน หุ้น ของนายพิธาและครอบครัวจึงตกเป็นมรดกของนายพิธาในฐานะทายาททันทีนับแต่เจ้ามรดกตายตั้งแต่วันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า การถือครองไว้ฐานะส่วนตัว หรือในฐานะผู้จัดการมรดกย่อมเป็นเจ้าของหุ้น ITV ในฐานะทายาทตามคำพิพากษาศาลฎีกามาจนถึง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอง ข้อสังเกตที่ กกต.ควรทราบว่านายพิธาในฐานะผู้จัดการมรดกที่อ้างว่าถือหุ้น ITV ในนามผู้จัดการมรดกโดยไม่ได้ระบุในทะเบียนผู้ถือหุ้นและยังไม่ได้โอนนั้นแตกต่างจากเอกสารที่คณะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองวุฒิสภาได้รับทราบคือ นายพิธาในฐานะผู้จัดการมรดกที่มีการจดทะเบียนไว้หลังโฉนดได้โอนที่ดินดังกล่าวให้กับนายพิธาตนเองในวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ และนายพิธาขายออกไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนั้นจึงอาจเป็นการที่ข้อมูลขัดกันหรือไม่กับกรณีการถือครองหุ้นสื่อ ITV เมื่อ กกต.ได้รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนและได้รับข้อมูลคณะกรรมาธิการสองคณะจากวุฒิสภาและกกต.เห็นเองตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ว่านายพิธาอาจรู้อยู่แล้วว่าอาจขาดคุณสมบัติและมีลักษณะต้องห้ามในการสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตามรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบ แปด วงเล็บ สาม และมาตราอื่นๆจึงทำให้น่าเชื่อได้ว่าอาจขาดคุณสมบัติความเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตามมาตรา แปดสิบสอง วรรคท้าย กกต.จึงควรพิจารณายื่นร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัย และขอให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ระหว่างไต่สวนพิจารณาคดีด้วย
คือเอกองค์จอมทัพไทยผู้ทรงพระปรีชาชาญเป็นมิ่งขวัญเหล่าทหารถ้าเปี่ยมล้นด้วยพระบารมี ขอถวายเทิดพระเกียรติด้วยจงรักและภักดีแด่ราชวงศ์จักรีของพระราชา คือหลักชัยของแผ่นดินผู้ทรงเปี่ยมพระเมตตา เป็นมิ่งขวัญปวงประชาทะสถิตในดวงใจ ทรงนำความร่มเย็น ทรงเป็นจอมปราชญ์ที่ยิ่งใหญ่ เป็นบุญของเราพ้องชาวไทยทั้งแผ่นดิน คือในหลวงผู้ทรงปิดทองหลังพระ คือในหลวงผู้ทรงครองแผ่นดินโดยธรรม ขอพระองค์ทรงพระเจริญขอพระองค์ทรงพระเจริญ ถวายสดุดีสรรเสริญขอจงทรงพระเกษมสำราญขอพระองค์ทรงพระเจริญน้อมใจกายถวายก้มกราบกรานทรงพระเจริญยิ่งยืนนานในหลวงรัชกาลที่สิบ
เราจะ สืบสานรักษา และต่อยอด และครองแผ่นดิน โดยธรรม เพื่อ ประโยชน์สุขแห่ง อาณา ราษฎร ตลอดไป
ขอพระองค์ทรงพระเจริญขอพระองค์ทรงพระเจริญถวายสดุดีสรรเสริญขอจงทรงพระเกษมสำราญขอพระองค์ทรงพระเจริญน้อมใจกาย ถวายก้มกราบกรานทรงพระเจริญยิ่งยืนนานในหลวงรัชกาลที่สิบ ขอพระองค์ทรงพระเจริญขอพระองค์ทรงพระเจริญ ถวายสดุดีสรรเสริญขอจงทรงพระเกษมสำราญขอพระองค์ทรงพระเจริญน้อมใจกายถวายก้มกราบกรานทรงพระเจริญยิ่งยืนนานในหลวงรัชกาลที่สิบ ทรงพระเจริญทรงพระเจริญ ทรง พระเจริญ พระองค์ทรงพระเจริญขอพระองค์ทรงพระเจริญถวายสดุดีสรรเสริญขอจงทรงพระเกษมสำราญขอพระองค์ทรงพระเจริญน้อมใจกายถวายก้มกราบกรานทรงพระเจริญยิ่งยืนนานในหลวงรัชกาลที่สิบ